หญิงอะครับผม
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดเราไม่ทากันแดดนะครับผมผิวเราก็อาจจะเกิดการแบบว่าอักเสบหรือแบบทำให้แบบเกิดเป็นฝ้าในอนาคตได้เป็นริ้วรอยได้ครับผมก็
ค่ะ
ควรป้องกันไว้ด้วยการทากันแดดสำคัญมากๆเลยครับทุกคนอันนี้คือน้องนัทอยากแนะนำครับ <laughs> ครับผม
เออ น้องนัทอยากแนะน
ใช่ครับ
ครับ
ำ ค่ะ
ได้ครับทากันแดด
เฮียบ้างเฮียบ้างเฮียแม็ก
อ๋อ
เฮียแม็กว่า
ดูแลผิวตัวเองยังไงเพราะว่าเราต้องเจอแสงแดดเยอะแสงสปอตไลท์ดูแลผิวของตัวเองยังไง
อ๋อ อ๋อ ครับผม ครับอ๋ออันนี้แม็กขาดไม่ได้เลยก็คือการทากันแดดเหมือนกันครับผมเพราะเป็นเป็นครีมสุดท้ายก่อนที่จะออกจากบ้านครับกันแดดสำคัญที่สุดนะครับผมแล้วก็อ่าอย่าง
ค่ะ ค่ะ
พยายาม
ที่บอกครับอะไรนะครับ
แล้วก็พยายามแบบว่าเราต้องพยายามรักษาผิวของเราให้แบบคงความชุ่มชื้นไว้ตลอดเวลา
ใช่ครับ
อ่า
นะครับผม
ครับ
ได้
ครับผมแล้วก็อ่าหลังทาทากันแดดออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็คอยซับมันบนใบหน้าเพราะว่าเวลาหน้ามันเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดมันมีมาอุดตันต่างๆได้เนอะใช่ไหมครับโอ้โหเราก็ต้องดูแลเยอะหน่อย
ค่ะ ใช่
แล้วถ้าน่ารักอะครับ
เป็นพิเศษ น่ารักอุ้ยน่ารักเหรอน่ารักอะช่วยขจัดความน่ารักออกไปไม่ได้หรอกครับเพราะความน่ารักอะก็คืออยู่ที่น้องนัทหมดแล้วครับ
อ้า วคู่นี้คู่นี้เขาไม่ยอมกันนะเขาไม่ยอมกันนะ
ใช่ครับ ครับ
เออ
นี่ตะกี้ตะกี้ตะกี้พี่มิ้งบอกว่าเอ่อพี่เสื้อสีแดงยกมือที่หน้าตาดีๆใช่ไหม
เรา
ใช่ค่ะ
ครับ จะบอกว่าเสื้อสีชมพูข้างๆผมนี่น่ารักที่สุดเลยครับ
เออ
spoil มาก
ไม่มีใครเนี่ย spoil ที่หนึ่งอยู่แล้ว
นี่ support กันสุดๆนะคะทีนี้ถามนิดนึงนะคะอยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันทุกวัน
ครับ ครับ
ห่วงอะไรซึ่งกันและกันบ้าง